นี่ยัง
เอา
เออ
วันนี้เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวสวนเงาะ
คักเลยนะ แม่ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้แซ่บ
เที่ยวสวนเงาะ
ไม่จอดแล้วอย่างนั้น
เอาอันอันเจแล้วมาเลี้ยงประจำ
ผู้ใหญ่นี่ไปกิน
อ๋อสวนเงาะผู้ใหญ่หมาน
จัดให้
เนี่ยสวนเงาะผู้ใหญ่หมาน
เงาะแงะเงาะแงะเงาะแงะเงาะ
นี่กูตัด
สวนสอ
แล้ว
สมาน
ที่เขาเหนียวมันอยู่คุณเขาไปกินมาอะไรนะ
วางตัด เนี่ย ย่าง
โอ้ตัดเดี๋ยวอ้อยนะ
สวนเงาะแม่เปิ้ลนะครั
แล้วหัวเนี่ย
อยู่เสร็จแล้วบักงอ
นั่นก็แม่นส่วน
ผู้ใส่ผู้สวน
เดี๋ยวอยู่ใต้
บักงออยู่ใต้นั่นมาจอดพูนห้องหมกม่วงคนจังห้อง
บ้านนี้หนุ่มกับบ้านนี้หนุ่มไม่รู้จัก
ไปข้างครัวก็ได้ห้อง
อืม
ครัวมือก็ได้ห้อง
โอ้ยมัน
โอ้เละ พ่อแตกขึ้น
ไปนี่นะไปจอดเพิ่นนี่
ใส่ลูกใส่คนขี้ที่ใส่
อันนี้ลูกน้องเก็บ
เนี่ยจอดเก็บห้องเนี่ยแต่ยะ
โอ้ เอาวันนี้จะพาชมสวนทุเรียนโอ้สวนเงาะ สวนเงาะสวนเงาะ นู่นนู่นนู่น เขาว่ายี่สิบไร่ เงาะปางสัก โอเคปะ
เพิ่นก็ปลูกจากปีเลยมันคือได้ปลูกได้แต่แต่คือบ่ไปปลูกคือเพิ่นตา
ไม่มีน้ำ
โอ้ บาดาลก็มีได้
น้ำบาดาลน้ำไม่พอใช้ โอ้ อันนี้มะยมชิดเนี่ยว่ะ นี่เงาะครับเงาะเงาะของแท้ อ๋อ เงาะเงาะแงะแงะ สวนผู้ใหญ่หมานนะครับอดีตผู้ใหญ่บ้าน <coughs> บ้านปางสัก ดกดกดก
ฝนตกอันนี้ล้อรถ แล้วฝนลงก็ แต่เขาก็เปิดน้ำเป็นสปริงเวย์ให้ด้วยอ่ะ
ปุ๋ยแล้ว ปุ๋ยตลอด อืมอันนี้นี่มันเฮียงมันบ่เฮียงขึ้นบ่นี่ล่ะขึ้นไปโดนๆมันบ่มันมันเน่า มันเป็นตาหวานเถอะ
มาลุงหมานบอกว่าผู้ใหญ่บ้านบอกว่าชิมให้หมดให้ทุกต้นไม่งั้นแม่กลับ
นั้นเลย
อืม
ได้
ถ้าเพิ่นไฟวายาเพิ่นเพิ่นแพงในคน
เขาก็ไม่ได้ประกาศนะ
ฮะ
ถ้าเพิ่นว่างยา
อ๋อป่ะ
เขาไม่ได้
เงาะปางสัก อร่อยนะ
ถ้าเขา
อืม
เขาไปรู้
วันนี้พาแม่บ้านมาลุยเงาะสวนเงาะ
ช่วย
ครับ
ดูผู้ใหญ่บ้าน ถ่ายรูปมาก
พร้อมมากใช่ไหม
ไม่ใช่เนี่ยถ้าผู้ใดอยากได้คือปิดใส่ถุงไปสร้างเอาเองจ้ะ
น้ำยายนก ซื้อแล้วน้ำยายนก
มักหมากใหญ่ที่เก็บหมากนั่นเลย
กินเมืองเดียว
สวนเงาะผู้ใหญ่หมานนะครับสวนเงาะผู้ใหญ่หมาน
เนี่ยเนี่ยเอามานี่รู้เนี่ยเอามานี่รู้เนี่ยเสียเสียนั่นเนี่ยเดี๋ยว
ยกใหม่ยกใหม่
หัวหน้าหัวหน้า หัวหน้าอย่าลืมมันยีนะหัวหน้า
วันนี้หัวหน้าหัวหน้ามาเยี่ยมสวนเงาะ
สวนเงาะของนายสมานค่ะ สวนเงาะแม่เปิ่น มีทุเรียนด้วยนะคะ
เหรอ
เจ้าของต้นมาแล้ว
ราคาอีกตัวที่ มันไม่ได้จำกัดแถวกับพ้องมันบ่งชุดที่ตัวเดียว
อืม อันนั้นมะมะยมชิด
มีลองกอง มีมังคุด มีเงาะ
นกกระแตแว้น
ลูกลูกมันเล็กเนาะ ลูกมันเล็ก
อ๋อ
เสมกินเปล่าน่ะ เสมกินได้ใช่ไหม
จริงเหรอ
หัวหน้ามองกล้อง
เดี๋ยวน้องไงไม่มาอีกแล้ว เดี๋ยวน้องนก
เงาะสดๆจากสวน
น้องนกทั้งนั้นแหละไปหาตัวน่ะน่ะน้องนกเสียกันดัง
เราไปดูกลุ่มแม่บ้านมาด้วยกัน
เรียนไม่เป็นไร
เงาะให้เจ้าเบิ้งยายนั่ง
มันหลบไปแล้ว
เจ้าเบิ้งสองคนเอาเอา
แม่ปืนแล้วไม่ต้องไปซื้อเด้อเงาะ
สวนเงาะสวนเงาะแม่เปิ้ลค่ะ ถ้าอยากได้ก็เก็บเอง
เห็นมันได้เด้อสวนมันก็เรียนเห็นมันได้เด้อ
อันนี้อันนี้ขี้ขโมยนะเนี่ย
ไม่ได้
เพราะว่ายังไม่ได้จ่ายตังค์เขา
มาด้วยช่างภาพเนี่ยมาถ่ายทำ
กินให้อิ่มกินให้อิ่มค่อยจ่ายตังค์
มีพัฒนาการพัฒนากร มีผู้ใหญ่บ้าน
มีผู้
ทุกอย่างเขาขังรวม ไม่ขังแยก
ห้องเพลงไม่กี่หน้า
ไม่ขังแยก
แล้ว ถุงไทยเนี่ย
เอาเห็ดละ
นู่นกลุ่มหนึ่งอ่ะ
เอส เอส แอล
ไปเป็นผู้พูดหรือใครรู้
ไม่ผมขึ้นไม่ได้เพราะกิ่งผมก็จะหักเดี๋ยว หนักกว่าเดิมอีกแต่เอาสองต้นไม่พอ
คนนี้คนนี้เป็นย่าผู้ดีเติบเลยเนาะ
ป้าเดินเก็บไปต้นไปได้ป่ะครับ เพราะว่าขโมยรักผมไม่รู้เลย
อ๋อ
แล้วบอกโทรศัพท์มัน
บอบอ
ใช่บอกถ้าใครจะเอาเก็บต้นไปได้ป่ะได้เดินเก็บจานนี้ผมไม่รู้เลยขโมยเอาต้นไหนไปมั่ง
อ๋อ
ขโมยมันลักทั่ว
ขอโทษมาเจียว
จะได้ก่อว่างได้ก่อน
เอาเป็นต้นเอาเป็นต้น
อย่าไปเก็บดาเดี๋ยวอันเพิ่นย่านว่ามันมันเอาออกบ่ได้
ใช่ขโมยมาลัก
อ๋อ เอาพ่อพ่อพ่อสิพ่อเหรอตี บ้านเอาสิพ่อเหรอตีละ
นะผมก็สร้างไว้นะใครอยากได้เก็บได้เลยนะ
ใช่ใช่
หนักต้นนั้น
โอ้อันนี้ก็สร้างลง
เขาก็ชากลงนะครับ ผมไม่มี เขาก็ชากเจ้าของเขาก็ชากลง ปลูกไว้สักสองสามต้นก็พอกินแล้วเนี่ย กองนะครับลองกองสวนเงาะ
ลองกองจ้ะ
ลองกองลองกอง
สาม
ภาพนิ่งภาพนิ่ง
อ่าภาพนิ่ง นิ่งเอาละเดี๋ยวนิ่งเอานิ่งๆนะหนึ่งสองสามเอาเปลี่ยนท่าได้ตามอิริยาบถเลยนะครับ
ไม่ใช่มองหรือมาล้างนางล้างสอด
เอาหนึ่งสองสามเฮ้ใหม่ดิ
เอา
หนึ่งสอง
สาม
โอเค
เอาละอ่า วันนี้มาเที่ยวชูเงาะ เงาะอร่อยหอยใหญ่
อันนั้นสุราษฎร์หรือเปล่า
อ๋อสุราษฎร์
เงาะอะไรหอยใหญ่วะนี่แม่
เศรษฐ
มาสวนเงาะค่ะวันนี้อร่อยมากเลย เงาะปางสักจ้า
เอ้ยแซ่บมาก
ไม่กระเต้าก็มาพอดีคักเถอะล่ะ ไม่กระเท่า กระพานนักแล้วสิเท่า
มาเขาจะล้าง โอ้สองกระบุงใหญ่เลย
เดี๋ยวนึงน้อยเดี๋ยวนึงอ่ะไม่สั่งจะคิดหาโลไปโลโอเคไป
เออเอาตื้มไปเลยตื้มไปเลย เก็บเนี่ยเก็บใส่ให้มันพอ
เดี๋ยวใส่ให้มันเต็มหาโลก็บ้าไปเดี๋ยวหกก็บ้าไป
สามโลเหลือขีดนึงไปเอา
เดี๋ยวสอง
เนี่ยที่กองเนี่ยเอาไปผสม เอาที่กองไปผสม
อ่า หลังจากเก็บจากสวนมาแล้วนะครับ อ่ามาชั่งกิโลว่าใครจะติด
จ่ายตังค์เป็นระเบียบเลยเข้าแถวไปจ่ายตังค์เลยไป
เออ
จดนี่คนนี้แป้ปานี
คนละสามสิบ
ผู้นี้แม่ปานีเอาขึ้นไปแม่ปานีห้าโลห้าโลแม่ปานีห้าโล
ทีละคนเดี๋ยวคนเก็บตังค์งง
แม่ปานีเท่าไหร่นะห้าโล